ข่าวดีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้จะมาในรูปแบบไหน มาดูพลังงานพี่ไพ่กันนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเนี้ย จะเป็นข่าวดีที่มาในรูปแบบไหน ใครจะเป็นคนพามา จะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับอะไรนะคะ ขอพี่ไพ่ไกด์ไลน์ทีนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ น่าจะเป็นข่าวดีเรื่องงานนะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ดีขึ้น ที่มากขึ้น ได้ยกระดับ หรือว่าอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้นมากขึ้นด้วยนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ สิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังไว้ สิ่งที่คุณเคยตั้งเป้าหมายไว้ สิ่งที่คุณจินตนาการ สิ่งที่คุณ manifest ไว้อะ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้จากไหน คุณก็จะได้จากงานที่เข้ามามากขึ้น เมื่อมีงานเข้ามามากขึ้น ความรับผิดชอบต่างๆเข้ามามากขึ้นนะคะ การเงินของคุณก็จะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ เป้าหมายสิ่งที่คุณอยากได้บ้านรถที่ดินแก้วแหวนเงินทองต่างๆที่คุณ manifest ไว้ คุณก็จะได้เพิ่มขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันไม่โอเคสำหรับคุณก่อนหน้าเนี่ย สภาวะการงานการเงินที่ก่อนหน้าเนี่ยมันแย่ มันแทบจะแบบกระดิกตัวไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่มันแย่ การงานที่มันไม่คืบหน้าไม่ไปไหน ทุกอย่างมันจะจบสิ้นลงนะคะนะแล้วชีวิตคุณจะได้อะไรที่มากกว่า มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีงานเข้ามาให้คุณได้ทำมากขึ้น แล้วสิ่งที่คุณเคย manifest ที่คุณเคยตั้งเป้า สิ่งที่คุณเคยหวังไว้ สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานไว้อะ คุณจะได้นะคะ โชคลาภของคุณในช่วงเนี้ย แล้วคุณจะได้ออกจากจุดเดิมๆที่มันไม่โอเค ก่อนหน้าเนี้ยคุณอาจจะมีชีวิตที่มันไม่โอเค การงานที่มันไม่โอเค การเงินไม่โอเค ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค เนี่ยทุกอย่างมันจะจบลงเนี่ยไพ่ต่อเนื่องกันก่อนนะคะ คุณจะได้ออกจากจุดจุดนั้น คุณจะได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ ก่อนหน้านี้ถ้าเส้นทางชีวิตถ้าอะไรที่ก่อนหน้านี้มันไม่ราบรื่น มันอึมครึม มันมืดมนอะหาทางออกไม่เจอ เนี่ยแหละ คุณจะได้ออกจากจุดจุดเดิม คุณจะได้ออกจาก comfort zone ชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่ง การงานมาพร้อมกับการเงิน การเงินจะนำมาซึ่งสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณปรารถนา บ้านรถที่ดิน แก้วแหวนเงินทอง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณเคย manifest สิ่งที่คุณเคยทำ dream board เอาไว้อะนะคะ นี่คือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ รับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยจ้า